สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หนูบ้านทุ่งพามาเที่ยวหาดคำสมบูรณ์ มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว หาดคำสมบูรณ์ ตอนนี้มาฮอดกำลังนั่งทานนั่งกินอยู่พี่น้อง
สอบถามแหน่ว่าอยู่อำเภอใด จังหวัดใด
แม่หนูบ้านทุ่งพามาเล่นน้ำ หาดคำสมบูรณ์ บึงโขงหลง แม่หนูบ้านทุ่ง พามาเล่นน้ำจ้ะมื้อนี้ เบิ่งเบิ่ง เครื่องเล่นหลาย มาเด้อมาเด้อพาลูกพาหลานมาเล่นเด้อน้ำก็ใสสะอาด บึงโขงหลง หาดคำสมบูรณ์ มาเด้อพี่น้องพาลูกพาหลานมาเล่นเด้อฮ้อนๆสิ เครื่องเล่นหลายหลาย หาดคำสมบูรณ์ บึงโขงหลง พี่น้อง น้ำสะอาดดี เครื่องเล่นก็หลายมาเด้อมาเด้อพาลูกพาหลานมาเล่นเด้อ มื้อนี้แม่หนูบ้านทุ่งพามาเบิ่ง บรรยากาศ เครื่องเล่นว่าแม่นทะเลน้อยพี่น้อง ไปแล้วลูกไส้ละ แม่หนูบ้านทุ่งกำลังลง นายมนัสผู้บ่าวไทยบ้านกำลังลงไปแล้ว กินข้าวแล้วอิ่มแล้วพี่น้อง ลงน้ำ มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมา หาดคำสมบูรณ์ เครื่องเล่นหลายหลายพี่น้องพาลูกพาหลานมาเล่นเด้อ เป็นตะม่วนเป็นตะม่วนพุ่นนะ เอาอยู่ไสล่ะ อยู่อยู่ไสล่ะแนมบ่เห็น โอ้พุ่นบ่ อาดแนมก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ไปเร็วมาก บ่เห็นบ่เห็น <laughs> จักอยู่ไส ไสแม่นบ่กลับมานี่แม่นบ่ แม่นบ่นี่ <laughs> ตาย ตาย ไปแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว <laughs> เท่แล้วเท่แล้ว เท่แล้ว
ลูกหลานจะไปใช้มั่วแล้ว
เท่แล้ว ใส่ละ